สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันที่ช่อง StyleKAN วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอะไรอ่ะ
ที่ไหนคะ
ที่ลาดพร้าว107 ตรงข้ามมอ
สวีตี้ G11
อันนี้ อันนี้ร้านอะไรคะ
ร้านสวีทเอ้ยสวีท
ถูกแล้ว
สวีทเหรอ
สวีตี้
เออสวีตี้ G11 นะครับ
แนะนำตัวก่อนค่ะว่าชื่ออะไร
G11
สวัสดีครับผมชื่อโฟนะครับฝ่ายช่องนะครับโฟอนุชา Channel ครับ
อะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบอตองค่ะ
ย่อมาจาก
เบนโตะค่ะ
<laughs>
วันนี้เราก็จะมาสั่งสมูทตี้กินนะครับ
Bingsu
เราจะสั่ง Bingsu กินครับ แล้วก็ได้โอกาสทำเล็บ เราก็จะให้เจ้าของช่องนะครับทำเล็บให้วันนี้
สวัสดีค่ะพบกับการสไตล์กันนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากิน Bingsu ที่หน้ามอนะคะ และมีอีกอย่างที่เราจะทำนะคะก็คือ ตะไบเล็บให้เพื่อนค่ะ เพื่อนจะมาติดเล็บนะคะ เพื่อนอยากสวยค่ะ นี่
เด้อ
รับบทเป็น
แม่ค้า
นางขัด
น้ำขูด
อืม
นางขุด ทุกคนคะ เราจะมาชิม Bingsu นะคะ อร่อยอ่ะ
นี่ไงหน้าต่างก็เปิด
พิกัดหน้ามอนะคะ
นี่หน้าต่างก็ อืมมั้ง
ติดยังวะ เดี๋ยว
ทำไม
<laughs> กาวยังไม่ตัดเลย
อ้าว
อย่างนี้เลยเหรอ
เท เทเบาๆเลย ไม่เป็นไรกาวมีสองดอก
ไม่มันจะติดเล็บกูไหม
ทีดีนะ
มันคงไม่เหมือนกาวช้างหรอกนะ กาวร้อนอะ
เบาๆ
ยังไม่อันนี้เลย
ไม่ต้องทั่วมาก พอแปะไปมันจะ ไม่ต้องแตะแปะทั่วเล็บนะ ได้เก่าเหรอ
อีโฟเล็บมึงไม่ ใหญ่เกินไป
ไม่ได้สิเว้ย อ๋อติดเล็บอ๋อ ได้อยู่
ก็อยู่แบบว่า
ก็ได้
ขอดูตรงแสงหน่อย
อุ้ย
เฮ้ย
สรุปแล้ว
สรุป ทากาวเองติดเองเลยจ้า <laughs> หัวเกรียนเหมือนทหารแต่ติดเล็บ
เหมือนผู้ชาย
<laughs> ผมยาวมากโฟ
ได้ได้ 3 2 1 action ก็หลังจากที่เราทำเล็บเสร็จแล้วนี่ดูเล็บก่อน มือดำมาก <laughs> ก็หลังจากที่เราทำเล็บเสร็จแล้วเราก็จะ ไปลุยต่อนะจ๊ะแล้วเราก็จะปิดช่องไว้แค่นี้ก่อนแล้ว EP หน้าเราจะแต่งหน้าหรือเราจะทำ vlog เที่ยวยังไงก็ฝากติดตามไว้นะครับทุกคนช่อง StyleKAN กดกระดิ่งด้วยนะกด subscribe ด้วยอย่าลืมนะ
เจ๋ง